นะครับพบกับผมวิชิตเคยครับกับพิกก็อต UR พร้อม อาวุธเฉพาะประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพีบันโนบดิกกับดวลเรียลไทม์ที่อาวุธเฉพาะของพิกก็อตวันแรกครับตรงนี้ บอกเลยว่าทีมงานเล่นไว้ตึงจัดๆเดี๋ยวเอาไฮไลท์ให้รับชมกันจะเป็นไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาดูกันคอมเมนต์บอกว่าฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมตึงๆเลยอ่ะมาดูไฮไลท์กันครับการต่อสู้ของฉันตรงนี้นะครับผมนี่ชนะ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 ชนะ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 ทั้งกระดานครับชนะไปเลย 82% นะครับแล้วรู้สึกจะแบนพิกด้วยแล้วนะเดี๋ยวเราไล่ดูจากข้างบนลงข้างล่างเลยนะแล้วมีราชาทะเลลึกมาด้วยนะครับตรงนี้แล้วมีพิกก๊อตเล่นด้วยครับพิกก๊อตไม่โดนแบนเป็นยังไงไปดูมาครับมาถึงก็เอาโบลอสมาก่อนนะเอาคอจากคอมาครับตรงนี้โดนแบน เมลสกาไปขอบคุณสักรันสมาชิกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ OPMBCM ด้วยครับสมาชิก Regency ครับผมครับ ตรงนี้ เราได้รับตัว buff ความเร็วกับอัศวินจักรกลนะเพราะว่าอัศวินจักรกลนี่อ๋อ อุ้ยแล้วคอโบลอสนั่นเลเวลอะไรเลเวล10งั้นเหรอ คอโบลอสเลเวล10งั้นเหรอ ว้าวคอโบลอสเลเวล10ว่ะแล้วนี่เราได้พิกก๊อตมาครับอันนี้ด้วงน่าจะโดนแบนนะครับด้วงโดนแบนอัศวินจักรกล มีผลมากๆนะครับกับการ buff ความเร็วครับซึ่งซอมบี้แมนครับ buff ความเร็วให้กับใครให้กับราชาทะเลลึกและพิกก๊อตครับตรงนี้ครับไปครับนีกาซานายครับ หมัด ติดโล่ทุกตัวครับตรงนี้มาระเบิดเพียบหมดแล้วก็ กำไปแล้วย่ำกระหม่อมมาเอาเรื่องจัดๆตรงนี้คายออกมาแตกหมดเรียบร้อยโอ้โหมันจัด แบนด้วงไปดิแบนด้วงไปดิไปหวานไม่เป็นไรครับได้ย่ำกระหม่อมแล้วโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อย แล้วปาดมาแล้วเรามี Goketsu ด้วยไงมีโล Goketsu นะครับแล้วเรียบร้อยครับไปหวานรัวๆแน่นอนครับ ไปหวานรัวๆแน่นอนเรากดกอได้เลยครับกอคูณ2ได้เลยครับตรงนี้โอเซโฮโคโฮครับไปหวานอีกรอบหนึ่งครับ บอกเลยครับว่ามาถึงก็ยัดหน้าไปเลยครับตรงนี้เนี่ยฮะพอมันไม่มีโล่แล้วครับมันไม่เหมือน PVP นะครับ มันยัดไปเลยครับ มันยัดไปเลยครับตรงนี้ปาดกันไปปาดกันมาเลยครับตรงนี้เราสบายนะครับ สบายนะครับ ถอดบอมซิเวอร์โจมตีต่อเนื่องโจมตีทะลุเหนือขีดจำกัดเกิดขึ้นมาใหม่โจมตีต่อเนื่องโจมตีทะลุขีดจำกัดแล้วเกิดขึ้นมาใหม่โจมตีเหนือขีดจำกัดแล้วเกิดขึ้นมาใหม่โจมตีเหนือขีดจำกัดแล้วไปหวานเลยจังหวะนี้เรา ไม่ชื่อวิ่งหนีตามทางกันมาแล้วจบเกมครับโอ้โห มันจัดประหยัดจริงตรงนี้ โอ้โหมาครับต่อครับ มาดูอันนี้ก็ได้เล่นพิกก๊อตเหมือนกันนะครับโอ้โหเอาเรื่องจัดแล้วแบนใครไม่แบนจักรพรรดิเด็กและซุนจักรกวนครับ โอ้แบนจักรพรรดิเด็กซุนจักรกวนครับ5เมลสกาดแล้วได้ลูกตัวเหมือนกันครับแล้วราชาทะเลลึกกับคิงมาจังหวะนี้แล้วเราแบนราชาใต้ดินแน่นอนครับ เราแบนราชาใต้ดินแล้วด้วงซอมบี้แมนมาครับเอาละครับด้วงซอมบี้แมนเหมือนกันครับแต่ซอมบี้แมนของเราเปิดก่อนครับซอมบี้แมนเราเปิดก่อนมี RV ไหมเหรออย่าถามมาเจก่อนนะจังหวะนี้ กระบองเหล็กเอาแต่ part หนึ่งแล้วนะครับพี่ผมไปเอาคอเลยโอเคมาเปิดมาเราได้เปิดก่อนก็จะเหมือนเดิมเอ้าแต่เราเอาราชาทะเลลึกไว้ข้างหลังว่ะเฮ้ยอันนี้มาแปลกว่ะเราจะย่ำกระหม่อมก่อนงั้นเหรอเราพิกก๊อตครับของจริงครับตรงนี้ไปครับดวงเราต่อยอ๋อดวงเราเปิดก่อนดวงเราเปิดก่อนมาโอ้โหแล้วดวงมาสวนขึ้นกลับมาเอ้ยปาดมาจังหวะนี้ยังไม่ไปหวานติดโล่ซอมบี้แมนลงไปนอนเฮ้ยแล้วดวงเขาก็ต่อยเหมือนกันเฮ้ยยังไงโบอาจูมาครับแล้วของเราไม่มีตัวยืนค้ำข้างหน้าครับดวงของเราก็จะโอ้โหแล้วต่อยพิกก๊อตไปหวานเลยครับแล้วก็มาครับถึงเชิญพิกก๊อตครับนี่ครับ ยำกับหม่อมมาฟิกเกอร์ยิงฟิกเกอร์คายครับโอ้โหฟิกเกอร์ย่ำกับหม่อมครับจังหวะนี้ ต่อยมาช่างมันเลยครับตัวอื่นช่างมันโอ้โหเข้าใจละที่ไม่เอาราชาทะเลลึกไปข้างหน้าเพราะว่าดวงจะได้ต่อยฟรีครับนี่ฮะเราจะมีตัวอาเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเยอะกว่าแล้วครับเขายังติดโล่อยู่ครับโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยต่อยมาปึ้มบุ้มบุ้มพาว อ๋อเรา เปี้ยงปึ๊บตายไปหวันเกิดขึ้นมาใหม่มาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ฟาดฟันไปเปี้ยงไปจังหวะนี้ดวงก็ต่อยซอมบี้แมนเดดวงต่อยซอมบี้แมนลุกไปเกิดขึ้นมาใหม่ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาปื้บไปแล้วเราก็ต่อยซอมบี้แมนเดปื้บไปขึ้นมาใหม่ต่อยไม่มีลูกไฟฉายไม่มีลูกไฟฉายตรงนี้มาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาฟาดไปดวงก็ต่อยซอมบี้แมนซอมบี้แมนลุกขึ้นมาฟาดซอมบี้แมนซอมบี้แมนยืนได้อยู่ดวงต่อยซอมบี้แมนแล้วก็ดวงต่อยซอมบี้แมนมาครับบูบูบ้าวบามแล้วก็ขึ้นมาใหม่ ยาใส่ดวง ยาใส่ซอมบี้แมนซอมบี้แมนโดนดวงไปหวานเรียบร้อย ซอมบี้แมนแล้วก็ไปหวานยังไม่ไปหวานสวยงามจัดๆจริงๆเกิดขึ้นมาใหม่ ปื้บไป ดวงต่อยดวง ไป ดวงต่อยซอมบี้แมนไป ดวงต่อยดวงไป ดวงยืนได้อยู่ดวงสวนคืนไป แล้วดวงต่อยคืนดวงต่อยคืนแน่นอนดวงต่อยอีกทีหนึ่งเปี้ยงดวงสวนกลับไป แล้วดวงเราสวนคืนดวงไปหวานดวงเกิดขึ้นใหม่ดวงต่อยดวงไป ดวงต่อยดวงไป เรียบร้อยมาเกิดขึ้นมาใหม่แล้วเข้าสู่ turn ของดวงต่อยดวงไปแล้วดวงต่อยคืนไปเปี้ยงแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่โอ้โหถ้าไม่ก่อนนี่ไม่โคตรนานเลยนะไม่ก่อนนี่มันโคตรนานนานจัดจัดนานจัดจัดแล้วพี่ก๊อตคืออะไรรีวิวพี่ก๊อตคืออะไร ไม่มี รีวิวพี่ก๊อตคือไม่มีความหมาย ไม่มีความหมายไปเกิดขึ้นมาใหม่ โดนสวนคืนไป เปี่ยงสวนคืนไปเกิดขึ้นมาใหม่โดนสวนคืนไปปึ๊บต่อยคืนเลื่อนรถตายเกิดขึ้นมาใหม่โดนสวนอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปต่อยเปี้ยงเลื่อนรถปึ๊บเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต่อยแล้วก็สวนคืน แล้วก็ยังยืนได้อยู่แล้วก็สวนคืนไปเกิดขึ้นมาใหม่ต่อยจังหวะนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ turn 10ละ หมดละปึ๊บ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ อ้าว แล้วมันขึ้นกูชนะ ไอ้เชี่ยตรงนี้ขึ้นแพ้แต่อันนี้ขึ้นว่าเราชนะเชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อบัวจูชนะ <laughs> ไปมาดูอันนี้กันเราได้เล่นพิกก๊อตอ๋อแต่นี้ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยตึงเท่าไหร่กดกอไปเลย ฝั่งตรงข้ามมีฟูบุกิโดนแบนฟูบุกิเอ้ยไม่โดนแบนฟูบุกิแฟนแบนซอมบี้แมนว่ะ กึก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 เขาใส่โซนิกมาแทนเรียบร้อยฮะเอาซอมบี้แมนมาก่อนแบบนี้ก็ โดนครับ <laughs> เมื่อกี้คือนึกว่าเราชนะนะ บัวจูชนะนี่หว่าอ่ะโดนอย่างนี้โดนไป buff ความเร็วขึ้นมาแล้วก็ flicker ย่ำกระหม่อมครับ flicker กืนย่ำกระหม่อมไปหวานหมดระเบิดนี่กาสนายเปี้ยงเลย บึ้ม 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 ไปจิงโจจิงโจอ๋อไปราชาทะเลลึกต้องต่อยก่อนเว้ยโล่มันจะหายแล้วค่อย flicker ย่ำกระหม่อมจะระเบิดหมด ไปหมดอะอย่างนี้ ไปหมดอะแบบนี้ ตึ๊ดตึ๊ด เกิดมาใหม่ไป transform silver มาส่วนใหญ่ก็จะแบนด้วงอะเนาะเพราะว่าด้วงมันขี้โกงเกินไปว่ะ ด้วงมันขี้โกงเกินไป ไป transform silver เกิดขึ้นมาใหม่ transform silver เกิดขึ้นมาใหม่ transform silver ไป ตีธรรมดาโชคดี transform silver ไม่ใช่ โอเค ชนะแหละ เหลือซอมบี้แมนอยู่เราก็ปาดฟรีหนึ่งทีเรียบร้อยชีวิตก็จะเยอะกว่าแล้ว มันวัดกันแค่นี้จริงๆเหรอเนี่ยดวลเรียลไทม์เอาเรื่องจัดจริงๆ แล้วพิกก๊อตคืออะไรแต่พิกก๊อตได้ใช้อยู่นะดวลเรียลไทม์อ่ะ ยัดมาถึงยัดเลยแล้วซอมบี้แมนอยู่ฝั่งสีฟ้ายัดย่ำกำหม่อมก่อนเลย flicker กืนย่ำกำหม่อมแล้วคลายทิ้ง ปากกันไปปากกันมา ปากกันไปปากกันมาโอเคอยู่กันแค่นี้แหละจบเกม โอเคดูอีกสักตาหนึ่งเดี๋ยวกดกอให้ดูว่ามันดีว่ะกดกอแล้วมันดีว่ะเจอบัวจูแล้วเราชนะไหนเป็นไงเรามีพิกก๊อต เจอบัวจูแล้วเราชนะเป็นยังไงเขาต้องแบนเมลสกัดเมลสกัดสำคัญมากเลยนะดูเรียลไทม์นะครับเราแบนเมลสกัดเหมือนกันแล้วเขาได้สัตว์เดรัจฉีฝ่าฝนสังหารปามาแล้วจุดๆนี้มาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรดูเรียลไทม์วัดกันที่เลือดเหมือนกันใช่แล้ว มาดูแบบกดคูณ2ว่าจะนานขนาดไหนเติร์นนี้ได้ด้วงกับด้วงด้วงต่อยกันครับด้วงเลือกมาตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะครับพร้อมกับซอมบี้แมนแน่นอนว่าสำคัญมากๆแล้วเราได้พิกก๊อตมาเล่นด้วยแต่พิกก๊อตไปหวานแล้วเหรอ ตึ๊บไปเรียบร้อยไปหวานคู่แล้วมึงรีวิวพิกก๊อตทำเพื่ออะไรนะตี พิกก๊อตมึงไม่ได้เล่นเลยไป นิกาสนายเปี้ยงหายหมด หายหมดต่อยไปไป เลื่อนรถต่อยมา แล้วเราก็ไล่ ulti คืนถ้าไล่ ulti แบบคุ้มๆหน่อยก็ต้องไปต่อยข้างบนต่อยข้างบนสวยงามเพราะว่าโซนิกจะไปหวันโอ้สวยเลยอย่างนี้สวยเลยอย่างนี้มาครับ โอเคเรามีซอมบี้แมนยืนยันกินข้างหน้าด้วยอันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่าเขาจะต่อยซอมบี้แมนแล้วชีวิตเราก็จะเหลือเยอะกว่าแหละเรียบร้อย ปึ๊บ เราก็ต่อยคืนเรียบร้อยชนะแล้วอย่างนี้เหลือราชาทะเลลึกด้วยซ้ำเย็ดเคโคตรเอา ราชาทะเลลึกมายังไง ไป ใต้ลงไปนอนเกิดขึ้นมาใหม่ ตูบ ลงไปนอนต่อยใส่ด้วงใต้เกิดขึ้นมาใหม่ต่อยใส่ด้วงเลื่อนรถสวนคืนอีกทีหนึ่ง แล้วก็สวนคืนใต้ต่อยใส่ราชาลึกไปเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ต่อยใส่ด้วงโอ้โหไม่คุ้มเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ต่อยใส่ ด้วงต้องคืนได้ครับจังหวะนี้แต่ด้วงเขาหมดไปก่อนแล้วนะ ด้วงเขาหมดไปก่อนแล้วนะซอมบี้แมนลุกขึ้นมาครับเขาต้องต่อยใส่ซอมบี้แมนนะอันนี้คือเรื่องที่ดีโอ้นี่ทีมงานจัดทีมดีจัด อันนี้ทีมงานจัดทีมดีจัด ไปอย่างเรียบร้อยแล้วต่อยใส่ด้วง ป้ายใต้เกิดขึ้นมาใหม่ต่อยมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสวนคืนคุ้มเลยอย่างนี้คุ้มเลยแล้วเราค่อยตายเกิดขึ้นมาใหม่แล้วซอมบี้แมนเราก็ลุกขึ้นมารับแรงกระแทกของด้วงสวยงามจัดๆแล้วด้วงเขาจะต่อยใส่ ซอมบี้แมนเราแล้วก็ตายไปเลยเกิดขึ้นมาใหม่แล้วเราโดนอีกทีหนึ่งคุ้มเลยครับอย่างนี้คือคุ้มเลย ตัว190เอาตัวไหนกาโร่เลยครับเดือนหน้าครับเอาแน่ ดูพลังด้วงหน่อยครับเฮ้ยได้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะ ขอให้จบนี้ก่อนนะ ไป ใต้ ต่อยโอ้รีวิวอาวุธเฉพาะพิกก๊อตแบบได้ต่อยไม่มีลูกไฟใช้หรือว่าอยากต่อยธรรมดาเองมะ ไปหวานไปหวานเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่เราต่อยก่อนแล้วเขาก็ไปหวานอีกรอบหนึ่งแล้วจบเกมครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ